ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราคุยกันเป็นประจำ นะในรายการคลิปเสียงนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์และช่วงเวลานี้ เรากำลังคุยกันเรื่องของ นะ เรื่องของจุลินทรีย์ ที่มีบทบาทในวงการเกษตรของเรา ผมแนะนำเมื่อตอนที่แล้วแนะนำให้รู้จักกับพอดอสิบสอง หรือจะเรียกว่าปุ๋ยชีวภาพ พอดอสิบสองก็ได้ เพราะว่ามีจุลินทรีย์ที่จะช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศนะไปปลดปล่อยฟอสฟอรัสในดิน ให้ออกมาปลดปล่อยโพแทสเซียมออกมาใช้และ ยังสร้างฮอร์โมน ออกซินจิบเบอเรลลินแล้วก็ไซโตไคนินด้วย นะครับนี่ก็ท่านไปฟังรายละเอียดนะครับของที่ผมได้คุยไว้แล้ว เมื่อตอนที่ผ่านมาคราวนี้ ตอนนี้ก็จะคุยให้ฟังถึงพอดอสิบสามครับ พอดอสิบสามนี่แหมมีผมนี่มีความผูกพันกับพอดอสิบสาม เป็นพิเศษ สาเหตุเพราะว่า ในวันที่เขาเปิดตัว พอดอสิบสามนะ ตอนนั้นผมจำได้ว่าท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือท่านธรรมนัสไปเปิดงาน เขาจัดงานวันดินโลก ที่ปากช่อง แล้วทางกรมพัฒนาที่ดินก็ชวนให้ผมไปเป็นวิทยากรพิเศษ แม้การขึ้นไปบรรยายต่อหน้ารัฐมนตรีแล้วก็มีอดีต คณาจารย์ผู้อาวุโสฟังอยู่ด้วยนี่ ก็เรียกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยและที่สำคัญก็คือว่าท่าน รัฐมนตรีก็ให้เกียรตินั่งฟังอยู่ตลอดนะครับและจำได้ว่าวันนั้นนะผมเสนอไปเรื่องหนึ่งแต่ยังไม่ได้มานะ ผมบอกว่าทุกปีเนี่ย เราควรจะจัดโครงการเรียกว่าเดือนตรวจดิน นะฮะเดือนตรวจดินอะไรละเอียดเรื่องเดือนตรวจดินเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ วันนั้นน่ะเป็นวันที่เขาทางกรมเขาเปิดตัวพอดสิบสาม นะเป็นผลงานใหม่ของกรม นี่หลายคนจะบอกพอดสิบสามคืออะไรพอดสิบสามคือเชื้อ ไมโครไรซา สำหรับข้าวโพด ท่านก็ต้องถามต่อไปอีก เอ๊ะ ไมโครไรซามันเป็นยังไง พอเชื้อมันมีไวรัส ไฟโตพลาสมาไมโครพลาสมา อันนี้ไมโครไรซา ไมโครไรซาเป็นเชื้อที่มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์ยังไงครับ มันจะช่วย เพิ่ม การดูดใช้ธาตุอาหารพืช โดยเฉพาะฟอสฟอรัส ก็ทำให้เราเนี่ยลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ลดนะไม่ใช่เลิกนะ แล้วก็จะส่งเสริมการเจริญเติบโตและก็เพิ่มผลผลิตของ ข้าวโพด นะครับ และ ในพอดสิบสามนั้น ก็ จะประกอบไปด้วย เชื้อราที่ชื่อว่า อาบัสคูล่า ไมคอไรซา สองสายพันธุ์ด้วยกัน นะฮะได้แก่โกลมัส และก็ แอสคอโลสปอรา ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของข้าวโพด นะ อันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนั้นก็จะมีแบคทีเรียสองสายพันธุ์ ได้แก่แบคทีเรียที่ตรึงไนโตรเจน แบบอิสระ ที่เราเรียกว่าพวก อะโซโตแบคเตอร์ นะ อะโซโตแบคเตอร์ คลอโรโคคัมนะ แล้วก็แบคทีเรียที่ผลิตฮอร์โมนพืช ที่เรียกว่าเชื้อแบซิลัส ช่วยให้ไมโครไลซานั้นเข้าไปอยู่อาศัยในรากพืชได้เพิ่มขึ้น พี่น้องฟังไปก่อนอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวผม อธิบาย คำว่าไมโครไลซา ให้ท่านได้ฟังเพิ่มเติม คือปกติเนี่ยต้นไม้เนี่ย เวลารากเนี่ย มันเจริญเติบโตแผ่ไปถึงไหน มันก็จะกินได้แค่ตรงนั้น เลยจากนั้นเนี่ยมันไปไม่ได้แล้ว แต่ถ้ามันมีเชื้อไมโครไลซา ไมโครไลซาจะมีสองอย่าง จะมี เอ็กโต ไมโครไลซา กับเอนโดไมโครไลซา ถ้าเป็นเอ็กโตคือพวกที่ไปเกาะที่ราก เพราะฉะนั้นจากที่รากเคยหากินได้แค่ตรงนั้น พอมีเชื้อไมโครไลซาไปเกาะ เชื้อไมโครไลซาก็จะแผ่ออกไป มันก็ไปดูดธาตุอาหารเหมือนมีแขนยาวขึ้นอ่ะ แล้วก็ไปหยิบไปจับ อะไรมาก็คือไปดูดธาตุอาหารมาได้ใช้ได้ พวกหนึ่งเกาะอยู่ข้างนอก เรียกว่า เอ็กโต แต่ถ้าพวกเอนโด ไมโครไลซา มันจะเป็นพวกที่เจาะชัยเข้าไปอยู่ในรากของพืช นะฮะแล้วก็จะเจริญเติบโตเส้นใหญ่ขยายออกไป ก็จะทำให้การทำมาหากินเนี่ย มากขึ้น ทีนี้ที่เราเอ่ยถึง รา อาบัสคูล่า ไมโครไลซาเนี่ย ก็เป็นราที่อาศัยร่วมกันอยู่กับรากพืช แบบ symbiosis symbiosis ก็คือแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อาศัยยังไง ราอาบัสคูล่าไมโครไลซา จะสร้างเส้นใย นะเจริญ รอบๆราก แล้วเข้าไปอยู่ ในระหว่าง เซลล์รากพืช โดยมีการสร้างโครงสร้างพิเศษ ช่วยดูดซับ ธาตุอาหารพืชที่เป็นประโยชน์ แล้วส่งต่อไปให้พืช และทำให้ พืชได้ ทำให้พืชได้รับประโยชน์ แล้วก็จะได้รับ คาร์โบไฮเดรตจากพืช นี่คือ ไมโครไลซาไปช่วยเอาธาตุอาหารมาให้พืช พืชก็ให้คาร์โบไฮเดรตนะครับนี่มันเป็นอย่างนี้ ก็เรียกอยู่กันแบบ symbiosis คือคุณทำประโยชน์ให้ผมผมทำประโยชน์ให้คุณ ทีนี้ที่เราบอกในพอดสิบสาม มันจะมีทั้ง ไมโครไลซ่าแล้วก็มีแบคทีเรีย แบคทีเรียที่ชื่อว่า อะโซโตแบคเตอร์เนี่ย จะเป็นแบคทีเรียที่ อาศัยอยู่แบบอิสระ นะฮะ แล้วก็ตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศ แล้วก็ไปเปลี่ยนให้เป็นรูปแอมโมเนียม ที่เป็นประโยชน์กับพืช ก็จะไปส่งเสริมการเจริญเติบโต ทำให้เกิดการพัฒนาของรากพืชทำให้เพิ่มการเข้าอยู่อาศัยของไมโครไลซ่าได้ดี นะครับ ส่วนแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งนั้น เป็นแบคทีเรียที่ผลิตฮอร์โมนพืช นะก็เราก็พูดมาแล้วฮอร์โมน ฮอร์โมนก็จะไปช่วยกระตุ้น การเจริญเติบโตของรากขนอ่อนอย่างพวกออกซิน นะช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวของรากพืช นะครับช่วยทำให้ไมโครไลซ่าเข้าไปอยู่อาศัยได้เพิ่มขึ้น นี่ครับ งั้นพอดสิบสาม ที่ทางกรมพัฒนาที่ดินได้บรรจุซองเอาไว้ให้ท่านเนี่ย นะน้ำพังซองเดียวเนี่ยมันไม่พอหรอก หนึ่งซองก็หนึ่งร้อยกรัม ท่านก็ต้องไปเพิ่มปริมาณ นะครับ เพิ่ม อาจจะต้องนำไปเพิ่มปริมาณสปอร์ในพืช อาศัยอย่างเช่นข้าวโพดข้าวฟ่าง แล้วก็ใช้เวลาหกสิบวัน เพื่อที่จะให้มีมีปริมาณมากพอที่จะเอาไปใช้หยอดก้นหลุม รองก้นหลุมข้าวโพด นะ อ่าก็อย่างน้อยก็ได้สักหนึ่งไร่แหละ นะครับเราก็ใช้ทราย สิบหกกิโลกรัม เอาปุ๋ยหมักมาสี่กิโลกรัม แล้วก็ใส่ ลงมาในกระถาง หรือในถุง แล้วก็เอาเมล็ดข้าวโพด หรือเมล็ดข้าวฟ่าง นะ สิบถ้าเอาเมล็ดข้าวโพดหรือเมล็ดข้าวฟ่างก็ได้สิบเมล็ด ใส่ลงไปด้วยกัน นะครับ จากนั้น เราก็ เจาะหลุมครับ นะครับเจาะหลุม นะแล้วก็โรย พอดอสิบสาม หนึ่งสองเอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวขยายในพื้นที่ก่อน นะทีนี้วิธีการขยายเชื้อสำหรับการปลูกข้าวโพด ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย ถ้าหนึ่งไร่ ท่านจะต้องมีทรายสิบหกกิโล นะฮะ ปุ๋ยหมักสี่กิโลที่ผมบอกไปเมื่อกี้ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ภาชนะคือ อาจจะเป็นกระมังกระถางหรือถุงพลาสติกอะไรก็ตาม นะครับ แล้วก็ ใส่เมล็ดข้าวโพดกับฟางสิบเมล็ดรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับ รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วเราก็ ทำการที่จะเจาะหลุม สิบ หลุม แล้วก็โรยพอดอสิบสาม หนึ่งซอง รองก้นหลุม หลุมละสิบกรัม แล้วเราก็หยอดเมล็ดข้าวโพด หนึ่งเมล็ดต่อหลุมเพื่อขยายเชื้อนะฮะ แล้วเราก็ดูแลให้น้ำสม่ำเสมอ พอครบ หกสิบ วันนะครับ หกสิบ วันเราก็นำเอาไปเป็นหัวเชื้อ ไอ้ที่ว่าเจาะหลุมนี่หมายว่าหลุมนี้เราใส่ทรายบวกกับปุ๋ยหมัก ใส่ลงไปในกระมัง หรือใส่ลงไปในถุงอะไรก็ได้นะครับ เจาะลงไปหนึ่งหลุมนะครับ โรยพอดอสิบสามลงไป รองก้น แล้วก็เอาเมล็ดข้าวโพดหนึ่งเมล็ดหยอดลงไป หกสิบ วัน นำไปเป็นหัวเชื้อสำหรับปลูกข้าวโพดได้ ฉะนั้นก่อนเก็บหัวเชื้อเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ เราก็ควรจะงดการให้น้ำ เก็บหัวเชื้อโดยตัดต้นข้าวโพดออก เพราะว่าเราหยอดเมล็ดลงไปใช่ไหม เมล็ดมันจะต้องงอก เราตัดต้นข้าวโพดออก เหลือวัสดุปลูกกับรากข้าวโพด เท่านั้น แล้วเราก็นำเอาหัวเชื้อเนี่ยไปผึ่งในที่ร่มให้แห้ง แล้วเราก็นำไปใช้ หรือจะเก็บใส่ถุงเอาไว้ในที่ร่มก็ได้นะครับ อัตราการใช้นั้น อันนี้นี่เป็นการเตรียมเชื้อนะ งั้นไม่ใช่ว่าได้ไปซองหนึ่งจากกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็ไปใช้ในแปลงข้าวโพดเลยไม่ใช่ต้องขยายเชื้อซะก่อนงั้นปกติการเตรียมดินปลูกข้าวโพด เราจะใช้หัวเชื้อพอดอสิบสามนะฮะที่ที่ไมโครไลซ่าขยายเชื้อเตรียมไว้ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับ ยี่สิบ กิโลต่อไร่ ถ้าเราใส่ผสมปุ๋ยหมัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ สอง ช้อนชา คือประมาณ สิบ กรัม รองก้นหลุม อีตอนที่เราปลูกข้าวโพดในแปลงอะนะฮะ เราเอาเนี้ยสองช้อนชาใส่ไปก้นหลุม โอ้ยรากข้าวโพดมันจะเจริญเติบโตดีแล้วมันจะหากินเก่งขึ้นเยอะเลยครับนะเรียกว่าหากินได้ไกลขึ้น แต่นั่นก็หมายความว่าดินนั่นก็ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารด้วยนะ ไม่งั้นไม่รู้ก็มันไม่มีธาตุอาหารมันก็ไม่รู้จะดูดอะไรมาให้พืช เพราะฉะนั้นมันจะช่วยเพิ่ม การดูดน้ำ แล้วก็ธาตุอาหารของพืช นะครับ นั้นเส้นใยของไมโครไลซา ที่เจริญรอบๆรากเนี่ยมันจะแผ่กระจายไปในดิน ก็เพิ่มพื้นที่ในการดูดน้ำดูดอาหารเพิ่มขึ้น ต้นไม้ก็โตดี ย้ำนะ ดินต้องมีธาตุอาหารอยู่ด้วย นอกจากนั้น มันยังช่วยพืชดูดฟอสฟอรัสได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและจะเพิ่มผลผลิตข้าวโพดได้ สิบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้องครับ แต่ ไมโครไลซ่านั้น ถ้าจะใช้ ไม่ควรใช้ร่วมกับสารกำจัดโรคพืชที่กำจัดเชื้อรา เพราะไม่งั้นเอามันก็ตายสินะฮะแล้วก็เนื่องจากว่ามันจะมีผลยับยั้งการเจริญเติบโตของไมโครไลซ่า สารป้องกำจัดเชื้อราอย่างเช่นฟอสซิติลอลูมิเนียมเมตาแลกซิลหรือจะเป็นแมนโคเซปอะไรเนี่ยอย่าอย่าเอาไปราด นะฮะอย่าไปราดโคนถ้าไปราดโคนก็ก็กลายเป็นว่าเอาส่งเชื้อลงไปไปทำประโยชน์อ่ะแล้วเราก็ส่งยาไปฆ่ามันอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ นะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ที่เราควรจะเก็บ นะฮะพอดอสิบสาม สำหรับข้าวโพดนั้น เราก็ควรจะเก็บ เอาไว้ในที่ร่ม เพราะมันเป็นเชื้อ ถ้าเอาไปไว้ที่แดดแรงๆมันก็ ถึงตาย นะครับอันนี้ก็เข้าใจว่า พี่น้องที่ปลูกข้าวโพดอยู่ น่าจะให้ความสนใจ เป็นพิเศษ กับเชื้อ ไมคอไรซา สมัยหนึ่งนะครับ มีความพยายามจากอาจารย์เรานะสมัยที่เขาปลูกส้ม กันแถวรังสิตเนี่ย ก็พยายามที่จะหาเชื้อราไมโครไลซา เพื่อที่จะไปเพิ่ม นะฮะประสิทธิภาพ ของ ราก ในการที่จะไปดูเชื้อไมโครไลซา นะครับ พี่น้องครับ ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คืออะไร คือกว่าที่เขาจะวิจัย มาได้ มันไม่ใช่อยู่ๆเข้ามาแนะนำเลยนะว่าปีนี้มีเชื้อนั้นเชื้อนี้เขาต้องวิจัยครับ ต้องทดลอง ทดลองแล้วก็ถึงมาเขียนเป็นตัวเลขได้ว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เขาต้องมีมีมาตรฐานงานทดลอง และ ได้เชื้อมาแล้ว อยู่ในมือนักวิจัย ตอนที่จะเอามาผลิต ใส่ซองให้กับท่านเนี่ย ก็ต้องพึ่งพางบประมาณแผ่นดินนะครับ ใส่มาเป็นซองซอง หนึ่งซองหนึ่งร้อยกรัม ไม่ใช่เห็นเขาแจกฟรี เราก็ไปเอามา เอามาแล้วไง เอามาแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้ มีเคยมีคนบอกผมบอกไปขอเชื้อกรมพัฒนาที่ดินมา แล้วก็มาตั้งทิ้งไว้ เป็นเวลาสามปีผมบอกโอ้ย ไอ้อย่างนั้นมันก็ตายหมดแล้ว โดยมาตรฐานนะ ผมว่า ปีหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์นะ เอาให้มั่นใจเนี่ยก็คือว่า เวลาที่ท่านได้ เชื้อ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์พอดอหนึ่งพอดอสองหรืออะไรมาก็แล้วแต่ ให้ดูที่ซอง เขาจะบอกว่าผลิตเมื่อไหร่ และ จะหมดอายุวันไหน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่า อี เอ็กซ์ พี expire หรือเปล่า นะครับมันจะเสื่อมประสิทธิภาพไปเมื่อไหร่ งั้นถ้าจะพูดแบบบ้านๆก็คือว่า เขาเอาเชื้อมา แล้วเขาก็ให้เชื้อมันสลบอยู่ในซองนี่แหละ แล้วก็บรรจุไว้ เวลาท่านจะเอาไปใช้ หนึ่งซองไม่ได้หมายถึงว่าเอาหนึ่งซองนั้นไปโรยไปใช้ในแปลงไม่ใช่ ให้ไปเป็นหัวเชื้อ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ท่านจะต้อง เอาหัวเชื้อเนี่ยไปขยายไปเพิ่มจำนวนนะผมทวนอีกทีนะ อย่างกรณีพอดอสิบสามเนี่ย เห็นไหม เราก็ต้องเอา ทรายมาสิบหกโล ปุ๋ยหมักสี่โล แล้วเราก็เอากระถาง มาบรรจุ ทรายสิบหกโลบวกกับปุ๋ยหมักสี่โล ใส่ไว้ ในกระมัง เจาะรู กี่รูก็แล้วแต่ เอาเมล็ดข้าวโพดเอาเอาเอาเชื้อจากซอง ลองก้นเข้าไป ข้าวโพดใส่ พอได้ต้นข้าวโพดงอกขึ้นมาแล้ว ตัดต้นข้าวโพดออก แล้วเอาวัสดุที่มีทั้งรากข้าวโพดและวัสดุเนี่ย อันนั้นถึงจะไปใส่ ในแปลงข้าวโพดอีกครั้งหนึ่ง โดยแบ่งใส่รองก้นหลุม สองช้อนชาคือประมาณสิบกรัม รองก้นหลุมไว้พอข้าวโพดมันเจริญเติบโตมีรากออกมาปั๊บไมโครไลซ่ามันจับเลยครับ มันจับมันแทงมันเข้าไปอยู่ในรากข้าวโพดแล้วมันก็ช่วยข้าวโพด ดูดอาหารมาเลี้ยงให้กับต้นข้าวโพด นะครับอ้าวใครสนใจ จะติดต่อตรงไปที่กรมพัฒนาที่ดินก็ได้ กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดิน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เก้า นะครับหรือจะเป็น call center ก็ หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือจะเป็น Facebook กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินกรมพัฒนาที่ดิน เราก็มาช่วยกันเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับท่านผู้ฟัง ถ้าชอบที่ผมคุย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วย ใครที่เคยกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่ง สี่สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา อันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับ ก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับ แล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง อ่า YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะ อันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับ ก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวี เราก็นำรายการนั้นมาลงทาง อ่า YouTube Facebook นะฮะ ก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่ เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้าง และคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับ ส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่ นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้น ก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร